รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ มาชมกับรถสายประหยัดนะคะ คันเล็กค่ะ น่ารักด้วยนะคะ สีสันดูดีตลอดทั้งคัน รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan March ค่ะ รถยนต์ปี 2013 รถบ้านๆ เจ้าของขายเองค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม push start ด้วยค่ะ ใช้งานสะดวกคล่องตัวนะคะ ดูสวยทั้งภายนอกและภายในค่ะ เลขไมล์ 186,000 กิโลเมตรนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ แอร์เย็นเพลงมีฟังค่ะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคา 129,000 บาทค่ะ ล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบๆนะคะ คู่มืออยู่ครบค่ะ รถสวยพร้อมขับสภาพพร้อมใช้แบบนี้สนใจ ติดต่อทักคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้แล้วนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยค่ะ เน้นโทรติดต่อเจรจาด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่านก็นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ